สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเพจ Eat Play Rove นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ วันนี้เรามาฉีดวัคซีนที่เข็ม2นะ ที่ไอคอนสยาม วันนี้มาคนเดียวนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายคร่าวๆให้ดูนะว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอาการจากเข็มแรกว่าเป็นยังไงนะ ฉีดเรียบร้อยแล้ว เข็ม2นะ รวดเร็วมาก เรามาถึงประมาณ 9:30 นะ อันนี้ประมาณ 10:30 ก็เสร็จแล้ว ระบบเขาดีนะ ไม่รอไม่นาน แล้วคือ อย่างที่บอกอะ เข็มแรกคือเราอะไม่มีอาการอะไรเลย นอกจากปวดแขนใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่ฉีดเข็ม2เนี้ย ประมาณ 30 วัน เดี๋ยวเราจะไปตรวจ ว่าภูมิเราขึ้นไหมนะ ภูมิขึ้นเท่าไหร่ เนื่องจากเรามีโรคประจำตัวเป็น SLE ใช่ไหม แล้วเราก็กินยากดภูมิอยู่ด้วย เฉลี่ยแล้วตกวันละประมาณแบบ 3-4 เม็ดได้อะ ก็เลยไม่รู้ว่าภูมิมันขึ้นไหมเนอะ ถ้ายังไงอะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปตรวจภูมิกันว่าภูมิเราขึ้นเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าภูมิมันขึ้นไหมนะ หรือว่ายังไง หรือว่าไม่ขึ้นเลย หรือที่ฉีดไปนี่เป็นศูนย์นะ วันนี้เราอยู่โรงพยาบาลนะ เราจะมาตรวจภูมิโควิดนะ ว่าเรามีภูมิเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็ไปเจาะเลือดมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือรอผล เขาบอกว่าประมาณ1ถึง1ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะ ก็คือก่อนตรวจก่อนจะเจาะเลือดอะเขาก็มีวัดความดัน วัดไข้ แล้วก็วัดชีพจรนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเป็นยังไง ผลตรวจเราออกมาแล้วนะ ก็คือภูมิอยู่ที่ 801 U ต่อ ml เนอะซึ่งในเนี้ยใน reference อะเขาบอกว่า กว่า 132 ขึ้นไปอะแต่ว่าตรวจพบภูมิตอบสนองในระดับสูงมาก และซึ่งเป็นระดับที่สามารถบริจาคพลาสมาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดได้นะ ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะสำหรับการที่เราจะบูสต์เข็ม 3 หรือเปล่านั้นน่ะก็คือเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก็คือหมอบอกว่าหลังจากฉีดเข็ม 2 3-6 เดือน ก็ยังไงก็ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองไปตรวจดูนะแต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตรวจก็ได้เพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องออกเองนะอย่างอันเนี้ยที่เรามาตรวจก็คืออยู่ที่ 1,470 บาท
เท่าไหร่นะ
แพงอะ 1,470 บาท ก็คือค่อนข้างแพงเนอะถ้าเกิดใครสนใจอยากตรวจก็ลองไปตรวจดู ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มากนะ